สวัสดีครับ ทุกเช้าวันจันทร์เราพบกันกับเช็กดวงยืนหนึ่งและผมคฑาชิน บัญชรนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคม สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์ได้แก่ชาวราศีกรกฎ ได้อิทธิพลของดาวอาทิตย์และดาวเกตโดดเด่นสุดๆในเรื่องของการงาน งานบันเทิง การขาย การตลาด ธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ การสอบ การแข่งขัน โดดเด่นครับ มีโอกาสสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังมีโชคฟลุกฟลุกจากเพศตรงข้ามด้วยครับ ชาวราศีมังกรเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ธุรกิจครอบครัว มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน รวมไปถึงศิลปิน ศิลปะและงานบันเทิงครับ สัปดาห์นี้ชาวราศีมังกรยังมีโชคดีจากผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดไม่อ้วน อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยครับ บริจาคเกี่ยวกับน้ำ บริจาคสร้างห้องน้ำ อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำในช่วงเวลานี้ก่อนเข้าพรรษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ ชาวราศีสิงห์เฮงยืนหนึ่งจากอิทธิพลของดาวอังคารและดาวศุกร์ทั้งในเรื่องของ communication การติดต่อสื่อสารคำพูด พูดอะไรแล้วช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นเงินเป็นทอง จับเงินจับทอง รวมไปถึงจะขอเงินขอทองก็ได้ดังใจหวังครับ จากดาวอังคาร ดาวศุกร์และยังมีดาวพุธเข้ามาเสริมอีกด้วยครับ ถ้ามีโอกาสทำบุญกับเด็กปากแหว่งเพดานโหว่เป็นทานบารมีอย่างยิ่งช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ สี่ปีนักษัตริย์ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย ปีแรกเลยนะครับ นั่นก็คือปีชวดครับ ปีชวดที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของเอกสาร สามเรื่องนี้ต้องระวัง อีกหนึ่งปีเลยคือปีมะเมีย ต้องระวังเรื่องสุขภาพและเรื่องอุบัติเหตุ โดยเฉพาะเส้นเลือด หัวใจความดัน อีกหนึ่งปีคือปีระกาเป็นปีชง ต้องระวังความขัดแย้งในเรื่องคำพูด อารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้าง และอุบัติเหตุ และปีสุดท้ายคือปีเถาะเอง เรียกว่าปีคาก เป็นปีที่ไทสวยเอี๊ยบประทับอยู่บนศีรษะ ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสาร สัญญาคดีความต่างๆครับ มูให้ปังเสริมพลังให้ชีวิตในช่วงเข้าพรรษานี้เราเจอกันที่นี่ครับ เลเจนด์สยามพัทยากับเทศกาลมูเตลูครับ เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ร่วมขบวนบุญ สักการะหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับพลังดินมั่นคงทรงพลังรับพลังน้ำอุดมสมบูรณ์ร่มเย็นเป็นสุขรับพลังแห่งลมพูดเป็นเงินเป็นทองไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาดสุขภาพแข็งแรงรับพลังแห่งไฟความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณเปิดขุมทรัพย์รับโชคสักการะพ่อปู่หมอชีวกะโกมารภัจโรคภัยพัดหายมาลายสิ้นสักการะองค์อมรินทร์ทรงช้างเอราวัณรุ่งเรืองทุกวันราบรื่นทุกคืนสดชื่นตลอดทั้งทิวาและราตรีสักการะท่านท้าวมหาพรหมคนนิยมรักใคร่ทำกิจสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาสักการะเก้าองค์พระโบราณศักดิ์สิทธิ์ชีวิตรุ่งเรืองและสักการะแม่ย่าศรีปทุมมาเงินไหลนองโชคลาภเข้ามาแบบจุกๆและยังได้ลงณหน้าทองกับหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมได้ตรวจดวงชะตากับทีมนักพยากรณ์ชื่อดังนำทีมโดยอาจารย์กามลแสงวงอีกด้วยนะครับดวงดีแบบพลิกชีวิต ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปสัปดาห์นี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคม ฤกษ์งามยามดีทำแล้วมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยได้แก่วันพุธที่สอง สิงหาคมจัดเป็นวันอธิบดีและเป็นวันมะโรงครับเหมาะกับการเข้าวัดทำบุญเป็นวันออกรถเซ็นเอกสารสัญญาการขึ้นบ้านใหม่ทำบุญทำทานและเป็นวันเข้าพรรษาอีกด้วยครับเวลามงคลสำหรับวันนี้คือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเสาร์ที่ห้าสิงหาคมวันมะแม่ไม่ถูกกับฉลูจัดเป็นวันธงชัยเหมาะสำหรับทำงานมงคลทุกประเภทลงเสาเอกขึ้นบ้านใหม่ออกรถเซ็นเอกสารสัญญาจดทะเบียนมงคลสมรสเวลามงคลคือ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเลขมงคลประจำสัปดาห์นี้ หนึ่ง ห้า หก เก้า ยืนหนึ่งในเรื่องของความรักการงานมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวรับพลังบวกได้ทุกวันนะครับช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเราไปถวายเทียนพรรษาวัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครด้วยกันครับ พระอาทิตย์ทรงกฎงดงามนะครับได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิโสพลเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ได้เมตตานำกราบองค์พระธาตุเชิงชุมและได้เข้ากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทด้านในขององค์พระธาตุเชิงชุมครับ พระเดชพระคุณพระครูศรีเจติยาภรณ์นะครับได้เมตตาเล่าตำนานให้กับพวกเราได้ฟังกัน และก็ได้บอกว่าทำไมสกลนครจึงมีความอุดมสมบูรณ์ มีอู่ข้าวมีอู่น้ำในน้ำมีปลาในนามีข้าวสิ่งหนึ่งที่ชาวสกลนครและก็ทางภาคอีสานได้นับถือกันนั่นก็คือ ในช่วงฤดูทำนา ก็จะมากราบอธิษฐานที่พระธาตุเชิงชุมแห่งนี้เป็นเพราะว่าที่องค์พระธาตุนั้น มีข้าวก้นบาทของพระพุทธองค์ อยู่ณแห่งนี้นะครับเชื่อกันว่าหินก้อนนี้เนี่ยคือข้าวก้นบาทของพระพุทธเจ้าที่กลายเป็นหินและได้ประทานไว้ที่พระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ใครได้มากราบก็จะมีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์ไปตลอด
ทำบุญสุขใจวันเข้าพรรษากับบิ๊กซีเสริมบารมีให้รุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยและร่มเย็นไปดูกันครับ
เคล็ดไม่ลับสำหรับการทำบุญในวันเข้าพรรษานะครับข้อที่หนึ่ง เลือกของที่ใช้ ที่พระใช้ได้จริงครับ ข้อที่สองของที่ถวายนั้นจะต้องมีคุณภาพถวายยารักษาโรค จะได้อานิสงส์เรื่องของสุขภาพครับถวายน้ำดื่มหรือน้ำปานะจะได้รับอานิสงส์เรื่องของการเงินครับถวายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือผิวพรรณผุดผ่องผิวพรรณผ่องใสครับอานิสงส์ในการถวายรองเท้าจะได้รับอานิสงส์เรื่องของการเดินทางถวายข้าวสารอาหารแห้งจะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการมีกินมีใช้ถวายหลอดไฟเทียนพรรษาอุปกรณ์ส่องสว่างก็จะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตไม่พบเจอกับอุปสรรคขวากหนามถวายเครื่องเขียนสมุดดินสอปากกาได้รับอานิสงส์ให้ประสบความสุขความสำเร็จถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำห้องครัวบริเวณวัดจะได้รับอานิสงส์ในการขจัดปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาช่วงเข้าพรรษานี้มีโอกาสทำบุญสุขใจวันเข้าพรรษาด้วยกันกับบิ๊กซีทุกสาขาและผมคฑาชินบัญชรอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ พี ที แม็กมี แม็กมู ขับซิดเที่ยวไทยรับพลังบวก มูแล้วฮิวใจหน้าใสด้วยด็อกเตอร์จิว
มูเสริมบารมีซื้อของคุณภาพดีที่บิ๊กซีไม่มีอโลนที่โซนเพื่อนพาเพื่อนไปมูกับฮานามิใครๆก็บินได้บินกับ Air Asia Air Asia Super App ออกมูทั่วกรุงเรียกรถ Air Asia Ride สัปดาห์หน้าวันจันทร์กลับมาพบกันครับ